โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Roblox กันเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า The เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงอะ <laughs> Survive the Epic Disaster นะฮะ อยู่ใน map นี้นั่นเองก็ ถ้าใครได้ยินเสียงเพลงก็ไม่ต้องสนใจนะ ผมขอปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวได้ซวยฮะ <laughs> เปิดเพลงแล้วได้ซวยแน่นอนนะ ไม่เปิดดีกว่าฮะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์อะไรมันตกมาแต่ไกลฮะ ก็ขออธิบายในบ้านแล้วกัน ก็สำหรับแมตช์นี้ฮะ ก็ตามชื่อเลยคือเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัตินะฮะ ก็ เมื่อกี้มันขึ้น The Moon Falling นะฮะ ก็คือพระจันทร์ตกครับผม แต่จากที่ดูนี่มันไม่ใช่พระจันทร์แล้วฮะ มันกล่องตกเลย ตกหลายอันด้วย ไม่ใช่ตกโอ้โห แล้วซานต้ามาเล่นเลยแถวนี้ฮะ ระเบิดกันเลยทีเดียว แหนก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำฮะ จริงๆก็ยุ่งๆด้วยฮะเดี๋ยวนี้ <laughs> ยุ่งสุดๆฮะ เลยก็ไม่ได้ลงคลิป อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้จบฮะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ อ๋อ คือมันเพิ่งจบฮะ แล้วยังไงวะ เพิ่งจบแล้วยังไงเนี่ย รอบต่อไปนะ เริ่มใน10วิครับผม ผมว่าผมหาที่อยู่กันดีกว่า <laughs> คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากพวกภัยพิบัตินะฮะ ไอ้พวก ดาวตกอุกกาบาตตกอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ลาวาแพดนะครับผม ลาวา ลาวา อะไรคือละ สวยแล้ว สวยแล้ว มันจะ โอ้โห กูว่าแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห กูต้องเอาชีวิตรอด เฮ้ย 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 ไม่เอา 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 ไม่ ยืน ยืน ยืนเฉยๆฮะ เดี๋ยว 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 อึ๊บ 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 กูว่าแล้ว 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 โอ้ย ตก เอา ดัน ดัน โอ้โห ไอชิบหาย ใครเห็นมั่ง เมื่อกี้มันดันผม เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ ทำไมมัน <laughs> มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรฮะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเล่นแบบนี้เลยเหรองั้นเราไปอยู่อ๋อ คือถ้าไปอยู่ตรงกลางเราจะไม่เป็นไร <laughs> แล้วปลาดีโม่มาจากไหนเนี่ยก็ใครสังเกตเลเวลผมนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับผมไปเล่นก่อนหน้านี้มาแล้วนะฮะจะได้แบบทำความเข้าใจกับระบบนะฮะเฮ้ยรอบต่อไปเป็นอะไรฮะโคตรจะตื่นเต้นอ่าน lava wave เฮ้ย อะไรคือ lava wave ผมเชื่อนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูไปนู่น มันมาแล้ว โอ้โหโคตรน่ากลัวมึงจะเยอะเกินไปแล้วนะบางทีผมเชื่อได้เลยว่าถึงผมจะขึ้นไอ้ที่นี่ ถึงผมจะขึ้นไอ้ที่นี่ไปมันก็เท่านั้นฮะจากที่ผมดูโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่โอ้โหดันตกเฉย โอ้โหแล้วใครมันจะไปรอดผมว่าแล้วมันต้องตายฮะเนี่ยดูดิ <laughs> กูว่าแล้วต้องตายกันหมดฮะเพราะว่า <laughs> มันไอพวกนี้ไอสิ่งของก่อสร้างอะไรพวกนี้นะฮะมัน สามารถถล่มได้ครับผม เฮ้ย คามิคาเซ ซอมบี้ ซอมบี้บุกโลกเหรอเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อู้ไม่เอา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  หนีโอ้โหยิงซะกระเด็นกระดอนไปมาเลยเอาแล้วบันไดจะขึ้นไปข้างบน ชิบหายยิงโคตรแรง ยิงโคตรแรงเลยบอกตรงๆ เฮ้ย โอ้โหกูซวยแน่นอนนะแอบ ไม่มีใครเห็นแน่ฮะ ผมจะแอบครับผมแหมผมต้องรอดปลอดภัยฮะยกเว้นรอบแรกนี่เกิดอาการไม่รู้ครับผม รอบแรกหรือสองรอบสองรอบ <laughs> สองรอบเลยนี่หว่าไอ้นั่นมันขึ้นไปยังไงวะโปอะโอ้โหโปแบบโปบินฮะหรือโปกระโดดสูงก็ไม่ทราบฮะ ที่รู้ๆเป็นโปประมาณนั้น แล้วนี่คืออะไรเนี่ยผมว่ามันต้องเป็น อะไรเนี่ยซิมมอนเซฮะไม่รู้จักครับผม <laughs> มาเล่นแต่ไม่รู้จัก ผมว่าไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นทางลับแน่นอนนะ มันน่าจะเป็น น้ำใต้บาดาลครับผมแน่ น่าจะใช่นะ <laughs> แล้วไงปลาพวกนี้มันตัวใหญ่กันจังวะเนี่ยโอ้โหนี่ปลาเหรอเนี่ยปลาดีโม่เหรอเนี่ย นี่มึงตัวเท่าบ้านตูเลยเนี่ยให้ตายเหอะอะไรเนี่ย โอ้โหน้ำกรด กูอ่านออกรอบนี้ก็อ่านออกรอบนี้อ่านออกโอ้โหได้อยู่เฮ้ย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 ทำไมเป็นงี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหใครมันจะไปรอด <laughs> เอาอีกแล้วเหรอโอ้โห ผมถามจริงใครมันจะไม่รอด ใครมันจะไปรอดวะ มันขึ้นเยอะขนาดนี้ฮะมันโอกาสจะรอดนี่มันเป็นไปไม่ได้เลย โอ้โหน้ำกรดก็มีครับผมทำไมเสียงไม่มีเลยวะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเพิ่มเสียงอีก 2 ขีด 2 ขีดครับผม เปลี่ยน map แม่ง เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหม <laughs> ไม่เปลี่ยนก็เล่นต่อครับผม อยากขึ้นไปเนี่ย <laughs> รู้สึกเห็นร่มอยู่ข้างบนฮะ อยากขึ้นไปมากเลย แน่ เล่นแค่คลิปผ่านไปแค่นี้ มันถึงกับพังพินาศขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหลายๆคนคงสงสัยฮะ อันนี้ exploding anodi orange อะไรเกี่ยวกับส้มวะ กูอ่านไม่ออก กูอ่านคำว่าส้มออกอย่างเดียว <laughs> ผมอ่านคำว่าส้มออกอย่างเดียวฮะ นั่นไงกู <laughs> ไอ้ส้ม บักส้ม อันนี้บักส้มจะชัดดูบ่อยฮะ โอ้โห <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักนะฮะที่ <laughs> มันเอาส้มมานะฮะ แล้วก็ใส่แบบหน้าตาเข้าไปนะ แล้วก็พากให้มันตลกตลกนะฮะ <laughs> ผมเรียกว่าบักส้มฮะ ภาคอีสานครับผม ตลกมาก แน่ แล้วก็นะ กวนมากครับผม ไอคนคิดนี่ก็คิดได้เนาะ สงสัยไม่มีอะไรจะเล่นแล้วฮะ เอาผลไม้มาเล่นเถอะ oil spill เมื่อกี้ น้ำกรด กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันต้องน้ำมัน โอ้โห รอบแรกน้ำกรดใช่ไหม น้ำกรดรอบนี้ เอ้ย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 กูซวยแน่นอน ซวยแล้ว บัง บ้านกูพังแน่ๆ บ้านพังแน่ๆ เอ้ย ขึ้น เอ้ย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  ทำไมบ้านเกิดการซุดฮะ อุ้ย ชนะด้วย เฮ้ย เก่งว่ะ เฮ้ย ทำไมเราเก่งแบบนี้อ่ะ เฮ้ย มันไม่ได้เลยนะ เก่งขนาดนี้มันไม่ได้เลยนะ กูอยู่อันดับที่4ด้วยฮะ อุ้ยใช้ได้นะ เนี่ยมีการเอาชีวิตรอดได้ 8 ครั้งครับผม ได้เงินอีก 840 ครับผม แล้วก็ทั้งหมด 13 ครับผม นะ ทำไมเสียงแหบวะอยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆเสียงแหบเฉย รอบต่อไปอะไรเนี่ย Hole in the wall ฮะ หลุมในกำแพงครับผม หลุม เฮ้ย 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 เจอรูแล้ว โอ้โห ถ้าใครไปอยู่ตรงรูนี่คือตัดสินใจผิดฮะ แน่น นั่น กูก็ตัดสินใจผิดดิวะ โอ้โห นี่มัน เกมใช่ไหมเนี่ย เกมล่าเกมครับผม อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้น จะวิ่งทันไหมเนี่ย เฮ้ย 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 วิ่ง วิ่ง วิ่งกลับหลัง วิ่งกลับหลังก่อน แล้วก็วิ่งมาทางนี้ฮะ อุ้ย สบาย เอ้า ไอ้นี่อยากลองตายใช่ไหมเนี่ย แน่ ไม่มีอะไรทำใช่ไหมอยากตาย แต่เราแบบอยากเอาชีวิตรอดนะฮะ อยาก ง่ายๆคืออยากชนะฮะ <laughs> เหตุผลคืออยากชนะครับผม อันนี้ Lightning Storm ฟ้าผ่า ชิบหายแล้ว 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 ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบแล้ว เกือบเข้าบ้านไม่ทัน แน่ เราฝึกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวในชีวิตจริงเจอแบบนี้นี่ถึงกับซวยครับผม เอา แล้ว เฮ้ย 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 อยู่ชั้นนี้ไม่ปอ โอ้โห ชิบหายแล้วอยู่ชั้นนี้ไม่ปลอดภัย โอ้โหสวยแล้วมันพัดพายุพัดกันอย่างนี้เลยเหรอ กินโค้กซะหน่อยฮะเพื่อที่จะได้แบบ บำรุงร่างกายทั้งที่เป็นไข้อยู่ก็ยังกินนะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิกาจูนี่คืออะไรเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห อูปิกาจูบุกโลกเย็ดเข้ เย็ดเข้จะจำไว้ครับผมอย่าเอาไปใช้ในชีวิตจริงเดี๋ยวผมจะใช้ในชีวิตจริงครับผมเดี๋ยวผมจะระวังต่อไปนี้ผมจะระวังปิกาจูไว้ฮะ โอ้โหถ้ามันจะโหดขนาดนี้ผมระวังแน่นอนนะต่อไปนี้จะไม่ยุ่งกับปิกาจูแน่นอนฮะ ง่ายๆก็ปิกาจูนั่นแหละจะปิกาจูปิกาจู <laughs> จะปิกาจูทำมันนะโอ้โห อุ้ยแหลกเลย แหลกเลยครับ map หายหมดแหลกเลย <laughs> โอ้โหโคตรโหดสงสัยต่อไปนี้ต้องระวังจริงๆ <laughs> ถ้าเกิดเจอปิกาจูที่ไหนนี่ต้องวิ่งหนีครับผมแหม เพราะไม่งั้นก็จะโดนอย่างที่เพื่อนๆเราโดนนะฮะ แล้วมันก็ใช้ภาพตามสถานการณ์อีกแล้วฮะ ยอดจริงๆ ต่อไปอะไรฮะ Rising Lava เฮ้ย เฮ้ย อันนี้รู้ฮะเอ้ย ถ้าใครเห็นผมสูตร <laughs> แบบสุดๆๆเหมือนสูตรอะไรสักอย่างก็สูตรขี้มูกนั่นแหละ ก็อย่าสงสัยฮะ คือตอนนี้เป็นไข้อยู่นะฮะ ก็ คือไม่ใช่แบบเป็นไข้แบบปวดหัวอะไรพวกนั้นนะ คือต้องหนีแล้วแหละ ไม่บ่นแล้ว หนี โอ้โหว่าแล้วเชียว Rising Lava นี่ตูรู้ดี รู้ดีว่ามันแปลว่าอะไรก็คือ <laughs> คล้ายๆน้ำท่วมโลกนั่นแหละ แต่อันนี้คือลาวาท่วมโลก กูตาย อือหือ ถ้ามึงจะท่วมสูงขนาดนี้นะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวน้ำโค้กมาจากไหน เฮ้ย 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 สวยแน่ตู่สวยแน่ เอาเมื่อกี้แวะไปสูดขี้มูกนิดเดียว น้ำโค้กบุกโลกแล้วเหรอ โอ้โห โคตร advance ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย <laughs> ใครมันเป็นคนคิดวะ น้ำโค้กบุกโลก ให้ตาย โอ้โห โคตรนับถือความคิดสร้างสรรค์ครับผม น้ำโค้กบุกโลก เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมไปทำ map เล่นมั่งแล้วกัน ทำเมื่อไหร่ฮะ ทำไม่เป็นครับผม Full Color สีสีสวยแล้วชิบหาย เหยียบบน color ทุกคนจะต้องยืนอยู่บน color color อะไร color โอ้ รู้แล้ว รู้แล้วครับผม รู้แล้วนี่ยังไงฮะ ทุกคนจะต้องยืนอยู่บน อ๋อ คนที่ยืน อ๋อ คนที่ยืนอยู่บนสีเขียวจะตายครับผม เฮ้ย อะไรคือ color person วะ เดี๋ยว อะไรสีเหลืองหรือสีแดงบอกกูมา ทุกคน กูมาทำไมเนี่ยสีเหลืองเนี่ย ให้ตายถึงทั้งที่รู้ว่าขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ทั้งที่รู้ว่า <laughs> พูดผิดฮะทั้งที่รู้ว่าขวาร้ายซ้ายอับปียังมาซ้ายอยู่ให้ตายเหอะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เห็นหรือยัง แน่ตายอีกแล้วฮะ อะไรวะแล้วไม่มีบอกด้วยนะไม่มีคำใบ้บอกด้วยฮะ ผมว่าต่อไปมันต้อง น่าจะเป็นสีแดงฮะจากความคิดผมแล้ว อ้าว มันเป็นอะไรกับสีเหลืองวะเนี่ย ว่ามันทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วยกเว้นถ้าไปอยู่ใกล้ๆนี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะเห็นไหมเห็นไหมมันระเบิดโคตรแรงฮะยกเว้นไอ้พวกที่เป็นเลเวลสูงๆมันจะไม่กลัวอะไรครับผมเพราะว่าตัวเห็นมาบ่อยแล้วไม่กลัวหรอกอะไรประมาณนั้น แต่เรานี่ เน้นเอาชีวิตรอดฮะเพราะอะไรเหรอดูเงินเนี่ยฮะดูแต้มกับเงินอะไรพวกนี้ แน่ โคตรโหด บอกเลย ได้ขนาดนี้นี่ถือว่าโหดสุดๆแล้วยกเว้นเวล80เวล71มึงเล่นกันยังไงเนี่ยกูเพิ่งเวล15เนี่ย จะขยันเกินไปแล้วนะบางที แล้วเก้าอี้นั่งได้ขอนั่งด้วยได้ไหม กูขอนั่งด้วยแล้วกัน <laughs> จะได้ชิวๆ ปั๊บโอ้โหสบายครับผมตากแดดก็ผมยามที่ Security Breach Laser Attack ยามที่อะไรวะมัน แปลว่าอะไรวะที่เรารู้มันต้องเป็นเลเซอร์อะไรเกี่ยวกับ laser attack นี่แหละ รู้แค่นี้กูรู้เลยอะไรกูหนีแน่นอนโอ้โหอยากจะมานั่งชิวอีกให้ตายเถอะ เอา ยืนเฉยๆผมว่าไม่โดนแน่นอนอะไม่โดนก็บ้าแล้วมันมาแล้วเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราจะเป็น The Matrix ครับผม แต่ถ้าผมเจอโอ้โหถ้าผมเจอไอ้พวกนี้นี่คงไม่ The Matrix ด้วยแล้วได้แหละ <laughs> ไอเลเซอร์นี่มัน The Matrix ยิ่งกว่าผมอีก <laughs> มีการควงตีลังกาโอ้โห โคตรโหด Security ออกเป็นเกี่ยวกับเลเซอร์แบบคุ้มกันภัยเลยพวกนั้นนะฮะ